เอาไว้เป่าลมร้อนนะครับ เวลา แพ็ค น้ำดื่ม นะครับโรงน้ำนะครับอยู่โรงน้ำนะครับนะ ไม่ร้อนแล้ว ไส้ขาดแน่ๆแล้วครับ แต่ลมออกว่างั้นนะลมออก มีลมออกแต่ไม่ร้อนก็แสดงว่าไส้ขาดนะครับนะ มีลมออกด้วยลองดู มีลมออกไม่ร้อนนะครับ ไส้ขาดแน่ๆเลย โอ้หมุนดีไว้พัดลมอ่ะไอ้ อะไรนะเรียก ไส้ เว้ย มอเตอร์พัดลมมัน หมุนดี นะครับอ่ะไส้ขาดนั่นแหละนะครับ มาดูภายใน แต่ละเครื่องเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่ตัว2ตัวนะครับที่เกิดปัญหา อย่างเช่นกรณีนี้ก็นี่1ตัวเนี่ยหัวเสียหายหมดเลยขี้สนิมขึ้นนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะอยู่นั่นนะยังไม่ออกมาเลยนะครับและทีนี้มันก็เป็นแกะไม่ออกนะ แทนที่งานมันจะเดินไปได้ง่ายมันก็กลายเป็นว่ามันต้องรอการแกะน็อตออกซึ่งมันใช้ความสามารถไม่เหมือนกันนะน็อตแต่ละตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเสียหายเยอะเลยมันเปียกมันชื้นแล้วก็มันก็เป็นสนิมกัดหัวพวกเนี้ย ไขควงก็ไม่สามารถที่จะหมุนออกได้ก็จำเป็นต้องใช้สว่านในการเจาะ อาการส่วนใหญ่แล้วนะฮะ ก็จะมาจากไส้ขาดนะครับไอ้พวกแถวนี้ก็ไม่ค่อยเป็นไรนะ ถ้าแถวนี้มันก็มีไดโอดนะ มีสวิตช์นี่แหละ หลักใหญ่ใจความเป็นไส้ขาดอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ มันเป็นขดลวดความร้อน ต่อไปก็ออกมา น่าจะมองเห็นไส้แล้วนะทีนี้ เนี่ยก็อยู่ข้างในนั่นนะ ต้องขาดแน่นอนนะ ไส้มันก็เป็นแบบนี้นะครับ พวกนี้แหละครับเป็นขดอยู่ ถ้ามันขาดก็ต่อได้ แต่ถ้าจะเปลี่ยนใหม่ก็ชื่อมันว่าลวดนิโคมตัวนี้นะ ลวดความร้อนนิโคมมันจะมาเป็นขดยาวแล้วเราก็มาม้วนม้วนม้วนแล้วก็ต่อเอา เปลี่ยนเส้นนี้ เวลาสั่งซื้อ ลวดนิโคมนะครับไส้ขาดนี่ครับมันขาด ต่อได้อยู่ไขควง งัดออกมาเอาครีมบีบหมุนใส่กันต่อได้นะครับนี่ไส้มัน ลวดนิโคมนะ ลองเครื่องผมต่อเอานะครับไม่ได้เปลี่ยนนะ อันนี้ เกียร์หนึ่งมัน เกียร์3มัน โอ้ โอ้ละลายเลยละลายเลยละลายปิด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  โอ้ ร้อนแรงมาก นะครับ มันร้อนแรงจริงๆ แล้วทีนี้ มันจะร้อนขึ้นเรื่อยในกรณีที่เราไปต่อลวดมัน ลวดมันขาดแล้วเราไปต่อ มันก็หดลงเรื่อยสั้นลงเรื่อยมันร้อนเร็วไปเรื่อย ใช้ไปหน่อยก็ขาดอีก <laughs> มันก็อย่างนั้นนะครับ ก็คือไม่มีเปลี่ยนนะครับ ไม่มีใครขายเลย ในพื้นที่อำเภอเลิงนกทาเนี่ยไปเลาะถามเลยไม่มีใครขายลวดเนี่ย สั่งตามเว็บไซต์ออนไลน์ ไม่อึดนะครับหลายแห่ง แต่ว่ามันก็ไม่มีใครสั่งมานะ นานๆได้ซ่อมทีหนึ่งนะเพื่อน นานๆนานๆได้ซ่อมทีหนึ่งมันก็จะไปสั่งมาไว้มันก็สั่งไม่ได้ เว้นแต่ว่านะครับมันจะขาดจนไม่สามารถที่จะเอาไป พันใส่กันไว้ได้นั่น ถึงจะสั่งลวดใหม่มาใส่นะ ก็คือใช้เวลาหลายวัน มันถึงของจะมาถึง ตอนนี้ก็ ทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับเอาลวดมาพันใส่กัน ถึงขั้นละลาย ร้อนสุดๆเลยเบอร์3เขา นะครับ ไม่ค่อยได้ซ่อม นานๆทีหนึ่งเสียนะครับ ใช้ ลงน้ำลงกรองน้ำบรรจุขวดทำเป็นแพ็คขายนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปแพ็ค เป่าพลาสติกมันนะครับ ที่ใช้กัน ไม่ค่อยได้ใช้งาน ในครัวเรือนทั่วไป เวลาเสียมาค่อนข้างที่จะหาอะไรยาก ลวดความร้อนไม่มีขายในเขตพื้นที่ โลกออนไลน์มีเยอะแยะเรียกว่าลวดนิโคมลวดความร้อนขนาด แต่ที่นี้มันก็พอกระเทินที่จะซื้อมากักตุนไว้นะ เหมือนกับเราไปตลาดอยากจะกินต้มปลาก็ไปซื้อแต่ปลาไม่ได้ซื้อเนื้อมานั่นแหละ ก็เป็นแบบนั้นนะครับในส่วนร้านช่างเนี่ย
พบกันในคลิปต่อไปนะเพื่อนคลิปนี้ก็ บอกเพื่อนๆว่าลวดมันชื่อว่าลวดนิโคมนะ แค่นั้นนะฮะพบกันใหม่ครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ ไปละเด้ไอ บาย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 